สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆแม่นัน มื้อนี้แม่นัน อาจจะพาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆของคนอีสานเนาะจ้ะเนาะ แบบไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะคนอีสานนะจ๊ะคน คนบ้านๆเฮาบ้านนอกส่วนมากอะเพิ่นสิอยู่แบบนี้เนาะ แต่ที่แม่นันพูดบอกว่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเพราะว่าแม่นันเป็นคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหาเก็บฟืนเก็บตองมา ดังไฟหนึ่งเขาบ่ไฟเนาะพี่น้องเนาะบ้านนอกเขาเนาะ อ่าไม้ไม้ตัวนี้ก็คือไม้ฟืนไม้ยางแห้งเนาะจ้ะเนาะ อ่าไม้ยางแห้งเขาเก็บมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเก็บมามาตัดอ่าแม่นันจะมีเครื่องทุ่นแรงเนาะจ้ะเพื่อนๆอาจจะมีเครื่องทุ่นแรงเนาะจ้ะเนาะ เราจะใช้อ่าเลื่อยไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่เลื่อยไฟฟ้าตัดมันสิเร็วขึ้นเขาบ่ต้องมาใส่อ่า เลื่อยมือเลื่อยโค้งเขาตัดอยู่เนาะเขาบ่ได้ทำลายป่าไม้เนาะพี่น้องมันเป็นไม้แห้ง เศษไม้แห้งที่มันหักกิ่งมันหักลงมาเนาะพี่น้องเนาะ กิ่งไม้แห้งที่มันหักลงมาในไร่ในสวนเขาก็สิเก็บมาประกอบ หุงหา อาหารเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เราอยู่บ้านนอกอ่ะวิถีชีวิตคนบ้านนอกก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆอ่ะสิ่งไหนที่เราประหยัดได้เราก็จะประหยัดไปเนาะ วิถีชีวิตคนบ้านนอกคนบ้านๆเนาะพี่น้อง อาจสิตัดยาวแน่ไม่ฟื้นก็ได้อาจสิตัดเป็นบ้องยาวๆหน่อยนิดนึง อ่าเป็นหยังคือตัดยาว <laughs> มันจังบ่ได้ตัดมันจังบ่ได้ตัดอัน หลายเทียเนาะพี่น้องเพราะว่าเตาเขาก็สิได้แบบ มันวางไม่ไม่ฟื้นได้ไหมพี่น้อง ก็จะใช้เตาแบบนั้นเนาะ แก๊สเราก็ใช้ไม่ใช่เราไม่ใช้จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะใช้เวลาที่เรารีบเร่ง จะไปธุระโน่นนี่นั่นถ้าปกติธรรมดาก็เราจะใช้แบบไม้ฟืนอ่ะ เป็นไม้ฟืนหุงข้าวปอไฟเนี่ยมันก็สิหอมเนาะจ้ะเนาะ อ่าถ้าแก๊สเหมือนบางทีหนึ่งหนึ่งข้าวเหนียวสิก็สิบ่แซ่บปานใดเด้พี่น้องเป็นหยังคือบ่แซ่บ เพิ่นว่าไฟมันร้อนเกินมันแล่นไกลว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่คือไฟธรรมชาติไฟฟืนที่พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้ก็เออเดินรอยตามเพิ่นจักหน่อยเนาะ สมัยก่อนพ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมาเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ที่สำคัญก็คือมันเป็นการประหยัดต้นทุนของเขาเอง ประหยัดเงินในกระเป๋าเพราะว่าเขาเกิดมาแล้วเขาก็ใส่ให้เขาให้คุ้มค่าที่สุดเนาะไม้ยางเนาะ แล้วมันก็เป็นไม้ยางที่ว่าหักหักลงมาเนาะ กิ่งแห้งเขาสลัดกิ่งเขาทิ้งเพราะได้เวลาเนาะ เขาล่วงโรยตามกาลเวลาของเขาเนาะ เขาก็เอามาใส่ให้มันเกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้า แม่นันพาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบอีสานเขาเนาะ ชีวิตเรียบง่ายเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตคนบ้านนอกเรียบง่าย อ่าถ้าว่า อ่าอย่างนี้อ่ะมันใหญ่เกินไปใช่ไหมมันสิใส่ฟืนใส่เตามันสิใหญ่พ้นบ่พี่น้องก็จะไปผ่าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมีเครื่องทุ่นแรงนะแต่แต่ตอนนี้เราไม่เห็นไม่ให้เห็นเครื่องทุ่นแรง เพิ่นก็ว่ามันผิดกฎผิดหยังเนาะพี่น้องก็เลยบ่อยากอ่าให้เพิ่นเห็นเนาะเครื่องทุ่นแรงของเขาเนาะ เขาก็ติดตัดแล้วแล้วเขาก็มาให้เพื่อนเห็นมาบอกอธิบายให้เพื่อนฟังเนาะพี่น้องเนาะ เนาะเพื่อนๆทุกๆคนจ๋า เอาวันนี้แม่นันก็ขอจบคลิปวิถีชีวิตคนบ้านๆให้ฟังแค่นี้เนาะจ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า